ก่อนจะไปชมคลิปของผมนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเงินเกมมือถือจอห์นชาวไร่นะฮะรับเติมเงินเกมมือถือราคาถูกมากมายหลายเกมสะดวกปลอดภัยไม่มี refund บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายใครที่ยังไม่ตามไปตามกันได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ใต้โพสต์เท่านั้นนะครับครับสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ JNB Gaming นะครับวันนี้นะฮะ mir4 อัปเดตอีกแล้วนะครับวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยนะครับอันดับที่หนึ่งนะฮะประตูมิตินะฮะจัตุรัสเวทมนต์นะฮะชั้นเก้านะฮะเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีสัตว์ทองใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็สัญญาณมังกรศักดิ์สิทธิ์สองเพิ่มเข้ามาในการอัญเชิญนะฮะคือสมบัติวิญญาณสองนั่นเองนะครับอัญเชิญสมบัติวิญญาณสองนะฮะเต็มเตากิจกรรมใหม่ท้าทายขุมทรัพย์วิญญาณในตำนานนะครับอืมอะไรเอ่ยอย่าพลาดโอกาสที่ได้ขุมทรัพย์แห่งวิญญาณในตำนานนี้ต้องรอดูว่าคืออะไรนะฮะฟ้า feature feature โปรดจะถูกเพิ่มเข้าไปในแผนที่ขนาดเล็กนะฮะเพื่อเพิ่มการเล่นเกมที่รวดเร็วและสะดวกสบายขึ้นด้วยฟีเจอร์ที่ชอบที่เพิ่มใหม่ในแผนที่ขนาดเล็กซึ่งคุณสามารถบันทึกจุดที่คุณชื่นชอบได้เพียงคลิกเดียวนะฮะอันนี้แล้วก็มีระบบ VMix ใหม่นะฮะการแก้นโยบายความเป็นส่วนตัวทั่วโลกแก้ไขกฎระเบียบอะไรนิดหน่อยทั่วไปนะฮะมาดูที่อันดับแรกก่อนนะฮะจัตุรัส ชั้นเก้านะฮะชั้นเก้าจะถูกเพิ่มเข้ามานะฮะประตูมิติเก้านะฮะพลังลบที่เข้าได้แสนสี่นะฮะระดับ monster หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ยอดเขาลับแลเก้านะครับพลังเข้าได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับ ระดับ monster หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะอืมโหดมากนะฮะและมีการเพิ่มภารกิจสำรวจนะฮะในชั้นเก้าและก็จัตุรัสเก้าแล้วก็ลับแลเก้านะมีการเพิ่มภารกิจเข้ามานะฮะเจ็ดภารกิจยอดนักสืบนะแล้วก็มีอันนี้ก็คือตาอัญเชิญหมายถึงว่าอัญเชิญบอสเล็กบอสกลางบอสใหญ่นะฮะอันนี้นะฮะใช้ตาอัญเชิญนะครับ แล้วก็มีสัตว์ทองตัวใหม่นะฮะนี่สัตว์ทองตัวใหม่นะฮะวิญญาณแสงระดับตำนานนะแสงที่ส่องสว่างเชตรานะฮะเชตราหรือเปล่าครับชื่อเชตรานะฮะ ตัวนี้นะออฟก็ดูออฟกันนะฮะเปลวไฟของพระเจ้านะเพิ่มเลือดพันสองนะฮะเพิ่มมานานเก้าร้อยนะฮะหลบหลีก critical หนึ่งร้อยห้าสิบและลดความเสียหาย critical สามสิบถือว่าเป็นสายป้องกันที่ดีมากนะฮะ เพิ่มความเสียหายพลังโจมตี skill สิบห้าเพิ่มความเสียหายพลังโจมตี ใน พี วี พี สิบห้าเพิ่มความเสียหายพลังโจมตีบอสสิบห้าอืมแล้วก็เพิ่มสถานะอ่อนแรงยี่สิบนะฮะเพิ่มโอกาส stun ยี่สิบและเพิ่มโอกาสใบ้สำเร็จยี่สิบนะฮะ skill ที่สามนะฮะสำหรับ skill ที่สี่นะฮะเมื่อน็อกดาวน์สามารถหลบหลีกได้ทันทีและเพิ่มโอกาส stun สำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาห้าวิ cooldown สามสิบวินะฮะ แล้วก็มี skill ที่ห้านะฮะเป็น skill พิเศษสำหรับปาร์ตี้เท่านั้นนะฮะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและป้องกันอาคมเป็นของปาร์ตี้นะฮะ สามร้อยห้าสิบนะฮะสำหรับการโจมตีสิบห้าวินาที cooldown หกสิบวิก็ประมาณนี้นะครับการอัญเชิญวิญญาณในตำนานจะถูก reset นะฮะหมายถึงว่าการอัญเชิญวิญญาณตำนานจะถูก reset ว่ามันจะเปลี่ยนร้านค้าสัตว์ทองให้เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัว เปลี่ยนจากตัวเก่าตัวเก่าตัวนี้เป็นเสือนะฮะจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะฟิงค์นะฮะตัวสัตว์ทองตัวใหม่นะฮะสัญญาณมังกรศักดิ์สิทธิ์สองจะถูกเพิ่มเข้าไปในร้านค้าเข้าไปในตำนานวิญญาณอัญเชิญนะฮะ หมายถึงว่า สุ่มสมบัติวิญญาณสองและมีกิจกรรมมาใหม่นะฮะกิจกรรมเพิ่มกิจกรรมท้าทายขุมทรัพย์วิญญาณในตำนานนะครับโอ้โหนี่นะฮะเป็นกิจกรรมที่เอาทองแดงเนี่ยไปสุ่มหาสมบัติวิญญาณนะฮะสามร้อยครั้งการันตีทองหนึ่งครั้งเหมือนที่เราเคยทำไว้แล้วแต่รอบนี้นะฮะเปลี่ยนจากทองแดงเป็น Dark Steel นะฮะเมื่อกี้ก่อนเซิร์ฟปิดนะฮะ กูซื้อทองแดงไว้เป็นพันทองนะครับโอ้เสียทองไปเป็นพันทองเพื่อซื้อทองแดงนะฮะแต่พอกิจกรรมเข้ามาดันเป็น Dark Steel ครับพี่น้องใครซื้อไว้นี่คือเจ๊งอ่ะบอกเลยทองแดงอ่ะมันกลายเป็นมันกลายเป็น Dark Steel อะดิครับเนี่ยมันไม่ใช่ทองแดงนะฮะก็คือซื้อได้วันละหนึ่งร้อยครั้งนะฮะซื้อได้จำกัดวันละหนึ่งร้อยครั้งครบสามร้อยครั้งการันตีบัตรทองหนึ่งชิ้นนะครับเป็นระยะเวลาสามวันเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฟังดีนะครับยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับไม่จะเริ่มพรุ่งนี้นะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะจนถึงหนึ่งมีนานะครับการอัญเชิญฟรีนะฮะจะจะฟรีได้ครั้งวันละหนึ่งครั้งนะครับผมนะและต่อไปนะฮะการปรับเปลี่ยนโอกาส drop item นะฮะถ้าภาพถ่ายบุคคลนะฮะภาพถ่ายบุคคลโอกาสได้รับไอเทมจะเพิ่มเป็นสองเท่านะฮะกิจกรรมภาพถ่ายนะฮะมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมลดราคาตั๋วอัญเชิญที่อยู่ในร้านค้านะฮะไอที่อัญเชิญเก้าครั้งนั่นนะฮะ จากสองเหลือสองร้อยสี่สิบทองทองแดงนะจะหายไปนะฮะกลายเป็นราคาปกตินะฮะแล้วก็ map แผนที่ขนาดเล็กนะฮะเปิดแผนที่ขนาดเล็กและแต่ไอคอนรูปดาวที่อยู่ด้านขวาเพื่อบันทึกจุดนะฮะ เอ็น พี ซี ที่คุณชื่นชอบเราก็สามารถบันทึกจุดได้นะครับว่าตรงไหนที่เราไปบ่อยอะไรเงี้ยครับเราบันทึกไว้แล้วพอเราจะกดวาร์ปเนี่ยเราก็แค่คลิกคลิกปุ๊บมันก็จะไปตัวที่เราวาร์ปบ่อยๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเลื่อนเลื่อนเลื่อนหานะครับแล้วก็เพิ่ม pop-up นะฮะเพิ่ม pop-up การแจ้งเตือนไอเทมไหนที่เป็นไอเทมสุ่มเสี่ยงนะต่อการหายหรือว่าเป็นไอเทมที่ตีแล้วแตกตีแล้วหายนะฮะมันจะขึ้น pop-up ขึ้นแจ้งเตือนก่อนทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็มี การแก้ไขระบบ VMix นะฮะสามารถซื้อของสามารถซื้อของในเกมเป็น VMix แทนที่จะเป็น Hydra นะครับเอา VMix มาซื้อของในเกมแทนเป็นเหรียญ Hydra ได้เลยนะครับแทนเหรียญ Hydra ก็ประมาณนี้ครับโดยรวมวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะฮะแล้วก็มีการแก้ไขบั๊กภายในเกมนะฮะเมื่อได้รับไอเทมหน้าจอจะแตกต่างกันไปตามระดับของไอเทมที่ได้รับนะฮะ ปรับการปรับจำนวน monster การล่าในภารกิจความร่วมมือภาคสนามทั้งหมดเฮ้ยน่าจะปรับลดนะปรับจำนวนไอเทมของสมบัติที่ต้องการในภารกิจนักล่าสมบัติจากห้าสิบเป็นสามสิบรายการนะครับปรับปรุงสมบัติการแสดงผลของของการ X Dago ที่แสดงในหน้าต่างแชทผ่านฟีเจอร์แบ่งปัน โอเคน่าจะไม่มีอะไรครับน่าโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะฮะมีแค่สัตว์ทองตัวใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่นิดหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม